ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวพัทยาเพราะไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วทุกคน ตั้งแต่โควิด แม่โทมัสไม่เคยได้ไปเลย ค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศที่พัทยากัน แม่โทมัสก็มาถึงโรงแรมแล้วนะทุกคน แม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศเนี่ย มาพักกับหลาน ดูโรงแรม โรงแรมแม่โทมัสจะพัก กับหลาน แม่โทมัสเก็บของ วิวทะเลทุกคน วิวทะเล จะมองไม่เห็นทะเล เนี่ย โรงแรมนะ วิวทะเลน้องดาวเปิดให้อาหน่อยอ่ะ เปิดระเบียง โอเค วิวทะเลนะ เตียงคู่ <laughs> เนี่ย ที่เห็นแล้วคิดถึงลูกชายอ่ะทุกคน อันนี้ระเบียงรับลมนะทุกคน แล้วก็ เป็นทะเล เดี๋ยวตอนกลางคืนหรือว่าตอนเช้าแม่โทมัสก็จะนั่งเล่นรับลมชมวิว ไม่เป็นไรน้องดาวไม่ต้องเขิน แม่โทมัสพาหลานมาเที่ยว พาหลานแม่โทมัสมาสองคน อันนี้เขาก็มีทีวีให้ ก็เป็นปกติของโรงแรมค่ะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่น เดี๋ยวแม่โทมัสขออาบน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็จะออกไปเดินเล่นค่ะ วิวทะเล
ตอนนู้นเราขึ้นไปตรงนู้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวอาพาไป
โอ้ยหอดแดด
ไม่ไปตอนนี้ ตอนนี้จะไปอาบน้ำเดี๋ยวไปกินข้าวนี่ไง เนี่ยโรงแรม ของเราอยู่ที่เอราวัณนะทุกคน ถ่ายยังไง เราอยู่ที่เอราวัณเอาถ่ายแล้วรูปเลยก็ถ่ายสาว
ผมจะถ่ายรูปเหรอ
ๆวิวทะเล นี่แม่โทมัสให้ดู พัทยา
ผมต้องหันหน้ามาหน่อย
อาถ่ายแล้วส่งมาให้อาหน่อยนะ